กันชนด้านหน้านะครับยังเป็นกันชนด้านหน้าสีดำทรงสปอร์ตนะครับจะได้กล้องนะครับ360 องศามองรอบคันนะครับแล้วก็กล้องมองหลังแน่นอนมีมาให้อยู่แล้วเลขไมล์คันนี้นะครับ 30,345 นะครับยังมี warranty ศูนย์นะครับ5ปี 100,000 โลนะครับ สวัสดีครับเอาละครับอยู่กับปั๊บนะครับที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม 9 ของเราแล้วนะครับแล้ววันนี้นะฮะปั๊บก็จะพาไปดูรถยนต์นะฮะที่เดี๋ยวนี้นะฮะนิยมมากๆเลยสำหรับ Mitsubishi Triton ตัว Athlete ตัวปัจจุบันเลยนะครับและรุ่นนี้นะครับจะเป็นรุ่น GT Premium นะครับเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าว่าออปชั่นคันนี้จะมีอะไรกันบ้างฮะเพราะรถต้องบอกเลยว่าสวยมากออปชั่นคันนี้ไม่เหมือนกระบะที่ผ่านๆมาก่อนสำหรับไททันแน่นอนนะฮะตามมาไปดูเลยครับอย่างแรกนะฮะไฟด้านหน้านะฮะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับก็จะมีนะฮะไฟนะครับตัดหมอกมาให้นะครับกันชนด้านหน้านะครับยังเป็นกันชนด้านหน้าสีดำทรงสปอร์ตนะฮะดูล้ำสมัยมากๆเลยสำหรับคันนี้นะฮะโลโก้นะฮะติดตรงที่ฝากระโปรงไททันสปอร์ตบ่งบอกเลยนะถือว่าเป็นรถกระบะที่สปอร์ตแล้วนะสำหรับคันนี้นะฮะตรงกันชนด้านหน้าก็จะเป็นสีดำนะครับแล้วตรงนี้ก็ไว้สำหรับนะฮะลากจูงได้นะครับมีเรดาร์มาให้นะฮะเป็นระบบเตือนการชนด้านหน้ามีมาให้สำหรับกระบะแล้วนะครับเซ็นเซอร์นะฮะด้านหน้าเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูสภาพห้องเครื่องกันบ้างดีกว่านะว่าคันนี้สภาพจะเป็นยังไงเพราะว่ารถมันใหม่มากๆไปดูห้องเครื่องกันเอาละครับเดี๋ยวเราไปลองดูหัวใจหลักของรถยนต์คันนี้กันบ้างดีกว่านะครับเปิดฝากระโปรงมาเลยนะครับภายในนะครับดูสะอาดสะอ้านนะฮะรถมันแค่เพิ่งปีกว่าเองนะฮะรถยนต์คันนี้แน่นอนนะครับฝากระโปรงนะครับเดิมโลโก้ตามบกอยู่ครบนะฮะคานหน้าสีเดิมๆสีด้านๆนะครับไม่มีการไล่คานมาแสดงว่ารถนะครับเดิมๆไม่เคยเกิดอุบัติเหตุมาแน่นอนนะครับส่งภายในเครื่องยนต์ 2.4 ดีเซลนะครับทุกอย่างนะครับโดยรวมปกติมากๆนะด้านหน้าสวยแล้วภายในห้องเครื่องสวยแล้วนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับด้านข้างภายในต่อไปว่าจะเป็นยังไงกันบ้างนะเดี๋ยวเราไปดูดีกว่าครับเรามาดูด้านข้างกันบ้างดีกว่าเดี๋ยวครับจะไล่ดูตั้งแต่ด้านหน้าเลยนะฮะคันนี้นะครับล้อของเขานะฮะได้เป็นล้อแต่งใหม่แล้วนะครับได้ล้อนะครับขอบ18นะครับสำหรับกาบนะครับนี่แต่งทำให้ดูดุดันนะครับมากขึ้นนะฮะดูสปอร์ตมีให้ด้วยกันรอบคันนะกระจกมองข้างนะครับเป็นสีดำนะครับมีนี่นะฮะกล้องอยู่ตรงนี้ด้วยนะฮะกล้องก็คันนี้ก็จะเป็นกล้อง360องศามองรอบคันด้วยนะครับเดี๋ยวเราค่อยไปดูข้างในคันนี้ที่จับประตูนะฮะก็จะเป็นแบบ keyless นะครับเปิดได้ทั้งฝั่งซ้ายฝั่งขวานะครับตกแต่งด้วยครอบสีดำนะฮะโลโก้ไททันบ่งบอกไว้อยู่แล้วนะครับลายสติกเกอร์นะฮะ Triton Athlete เป็นรุ่นพิเศษสำหรับไททันคันนี้นะครับมีโลโก้บ่งบอกชัดเจนนะครับเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันบ้างดีกว่านะฮะด้านหลังนี้จะสวยขนาดไหนไปดูเลยครับเอาละครับเรามาดูด้านท้ายของคันนี้กันบ้างดีกว่านะมันจะเป็นยังไงกันบ้างโลโก้บ่งบอกนะครับเป็น m y w a y Clean Diesel นะครับลดมลภาวะนะครับของเครื่องยนต์คันนี้นะครับโลโก้บ่งบอกชัดเจนนะครับว่า Athlete นะครับเป็นรุ่นพิเศษมาแล้วสำหรับไททันคันนี้ แล้วไฟท้ายของเขานะครับจะเป็นเส้น LED แล้วครับทันสมัยมากๆนะสำหรับรถยนต์คันนี้นะฮะได้ชุดตกแต่งนะครับกันชนด้านหลังนะครับเป็นสีดำนะครับมีเซ็นเซอร์ที่ปั๊บบอกไปนะครับเซ็นเซอร์ด้วยกัน 4 จุดเลยนะครับแล้วตกแต่งด้วยที่เปิดฝากระโปรงด้านหลังนะครับเป็นสีดำนะครับดูเท่ไปอีกแบบนึงแล้วเขาจะซ่อนกล้องอยู่ตรงนี้นะครับกล้องมองหลังนะฮะโลโก้ไททันนะฮะตาโลโก้มิตซูนะครับบ่งบอกอยู่ตรงนี้นะครับ ลองไปดูนะฮะที่ปูของลองน้ำหนักของคันนี้ทุกอย่างนะครับแทบจะไม่มีรอยเลยนะครับเหลือเรา ล้างเคลือบเงานะฮะรถคันนี้ก็จะเหมือนออกป้ายแดงเลยนะครับแน่นอนนะฮะหัวน็อตนะครับซอกทุกอย่างนะครับเม็ดอาร์คอยู่ครบนะครับดูด้านหลังเสร็จแล้วนะครับเดี๋ยวลองมาดูภายในกันบ้างดีกว่าเฮ้ยว่าภายในคันนี้นะครับพิเศษยังไงบ้างไปดูครับเอาละครับปั๊บมาอยู่ในภายในรถคันนี้แล้วนะครับเดี๋ยวปั๊บจะไล่ดูออปชันคันนี้กันบ้างดีกว่าอย่างแรกเลยนะที่สะดุดตาเลยนะครับเบาะของเขานะครับภายในนะจะเป็นสีส้มตัดสลับสีดำแล้วเป็นรุ่นเฉพาะ Athlete ปั๊มตาโลโก้ Athlete ตรงที่เบาะนะครับทั้งสองฝั่งมีนะครับเบาะไฟฟ้านะครับคนขับคนนั่งเป็นเบาะอัตโนมือนะครับตกแต่งสีดำตัดสลับสีส้มถือว่าสวยงามนะลงตัวดูเท่สำหรับกระบะคันนี้ไม่ขี้เหร่เลยคันนี้สวยๆแล้วเรามาดูออปชั่นข้างฝั่งนี้กันบ้างนะฮะกระจกนะฮะปรับไฟฟ้าแน่นอนอยู่แล้วตรงนี้ก็จะเป็นที่ปรับไฟต่ำไฟสูงนะฮะปกติแล้วก็ยังมีนะครับ FCM ก็คือระบบเตือนกันชนด้านหน้านะเวลารถอยู่ใกล้อยู่ไกลเราสามารถเลือกเตือนได้นะครับ Traction Control สามารถเปิดปิดได้แต่แนะนำว่าเปิดไว้ดีกว่านะครับการลื่นไถลนะครับหน้าจอคันนี้นะฮะก็จะเป็นหน้าจอ MID นะตรงเรือนไมล์ตรงนี้นะฮะเลขไมล์คันนี้นะครับรถประมาณเกือบ2ปีนะฮะอยู่ที่ 30,345 นะครับแล้วที่สำคัญนะครับเก่งพระราม 9 รับประกันเลขไมล์แท้ทุกคันนะครับพวงมาลัยนะฮะพวงมาลัย multifunction นะครับบอกเลยฝั่งซ้ายนี่ควบคุมแน่นอนนะเครื่องเสียง entertainment ต่างๆเชื่อมต่อโทรศัพท์รับโทรศัพท์ได้จากปุ่มพวงมาลัยส่วนฝั่งขวาเนี่ยก็จะเป็นปุ่ม Cruise Control นะการควบคุมความเร็วอัตโนมัติคันนี้นะครับก็เป็นเกียร์อัตโนมัตินะครับ6 speed สามารถเล่นเกียร์ได้นะครับคันนี้แน่นอนนะครับกุญแจ เดี๋ยวดูกุญแจเป็นแบบนี้ก็จะบ่งบอกว่าเป็น push start นะครับเปิดรถนะฮะสตาร์ทรถโดยต้องไม่ใช้กุญแจนะครับถัดมานะฮะตรงคอนโซลกลางตรงนี้นะครับเขาเรียกว่าที่หุ้มหนังนะที่รองเข่าเนี่ยทำให้ไม่เจ็บนะสีส้มด้วยเป็นสีโทนเดียวกับเบาะนะครับลองมาดูออปชันกันต่อคันนี้นะได้แอร์เป็นดิจิตอลด้วยนะครับตัวเซ็นเซอร์สามารถเปิดปิดได้ blind spot หน้าจอก็สามารถเป็น touch screen ได้เปิดวิทยุอะไร touch ได้หมดนะทุกอย่างใช้งานง่ายนะครับตรงแอร์นี่ก็จะมี4ช่องนะครับดีไซน์ของแอร์ก็จะประมาณนี้นะฮะทรงสี่เหลี่ยมอย่างนี้ทั้ง4ช่องเลยนะครับสำหรับคันนี้นะครับตรงกระจกมองข้างนะครับที่บอกไปนะครับมีกล้องซ่อนอยู่นะครับเดี๋ยวเข้าให้ดู คันนี้จะได้กล้องนะครับ360 องศามองรอบคันนะครับแล้วก็กล้องมองหลังแน่นอนมีมาให้อยู่แล้วคอนโซลด้านบนนะครับไม่มีรอยของการใช้งานเลยถือว่าเจ้าของเขาก็ดูแลนะครับดูแลดีเลยส่วนตรงนี้นะครับ แน่นอนนะครับ book service นะครับทุกอย่างนะครับคันนี้ book service จะอยู่ครบนะครับคันนี้นะฮะ มีกล้องด้วยนะกล้องนี้ก็อาจจะติดมาให้นี่ขายไปอย่างนี้เลยนะครับ ยังไม่แกะเลย เหมือนใหม่มากนะ4ประตูยกสูงนะครับขนของได้นะฮะบรรทุกคนได้นะครับปั๊บว่าการที่ลูกค้าจะออกรถคันนี้นะครับคุ้มค่าแน่นอนนะสำหรับ Triton Athlete คันนี้ และตรงนี้ที่สำคัญนะครับมีปุ่มกดแอร์หลังเดี๋ยวเราลองมาดูดีกว่าว่าเฮ้ยกระบะคันนี้มีแอร์หลังด้วยหรือเปล่าไปดูดีกว่าครับโอเคครับปั๊บลองมานั่งด้านหลังให้ดูแล้วที่ปั๊บบอกไปจากด้านหน้านะครับตรงนี้นะครับมีแอร์นะครับจากด้านหลังมาให้ด้วยนะครับปรับได้นะเฮ้ยกระบะคันนี้มีแอร์ด้านหลังนะโอ้เหลือเชื่อแค่ตัวเดียวนะด้านหน้าก็น่าจะพอแล้วแต่คันนี้ใส่ใจคนนั่งด้านหลังมาให้ด้วยมีมาให้นะฮะตรงนี้นะครับแล้วเบาะของเขาคันนี้ก็จะเป็นเหมือนกับด้านหน้านะครับสีดำตัดสลับสีส้มนะครับเป็นเบาะหนังนะครับ ที่เสียบ USB นะฮะที่ชาร์จมีมาให้2ช่อง ที่วางแขนเดินทางไกลมีที่วางแก้วน้ำ2ช่องแทบจะไม่เหมือนเป็นรถกระบะแล้วครับเป็นเหมือนรถเก๋งดีๆนี่เองนะสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับที่จับนะครับมีทั้ง2ฝั่งตัวนี้ที่จับเวลาขึ้นลงนะจะได้สะดวกสบาย ที่ใส่ของก็มีมาให้เหมือนรถเก๋งเลยครับสำหรับรถยนต์คันนี้นะครับบรรทุกได้ขนคนได้ต้องบอกเลยนะนั่งสบาย ไม่น้อยหน้ารถเก๋งเลยคันนี้เป็นเบาะหนัง Headroom นะครับแล้วก็ Legroom นะครับก็จะประมาณนี้เลยสำหรับกระบะ 4 ประตูนะครับคันนี้นะฮะตอบโจทย์เหมือนกันนะสำหรับ Mitsubishi Athlete คันนี้นะครับเรียบร้อยนะสำหรับออปชั่นรถรุ่นนี้นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูราคาเลยดีกว่านะฮะราคาคันนี้เท่าไหร่นะครับไปเลยครับสำหรับราคารถยนต์คันนี้นะฮะ 759,000 บาทนะครับผ่อนสูงสุดนะครับที่ 7 ปีนะครับผ่อนตกต่อเดือนนะอยู่ประมาณ 12,000 ไม่เกินนี้นะฮะเรทดอกเบี้ยนะครับเริ่มต้นอยู่ที่ 2.79 นะครับ 4 ปี 5 ปีอยู่ที่ 2.99 6 ปีอยู่ที่ 3.89 หรือสูงสุด 7 ปีอยู่ที่ 4.29 นะครับใช้เรทดอกเบี้ยนะฮะของรถเก๋งได้เลยนะฮะถ้าเป็นกระบะ 4 ประตูนะครับตอนนี้โปรโมชั่นนะขับฟรี 90 วันนะครับหรือว่าขับฟรี 3 เดือนเลยนะครับสำหรับรถยนต์คันนี้ยังมี warranty ศูนย์นะครับ 5 ปี 100,000 โลนะครับช่วยเหลือฉุกเฉินนะครับที่ลูกค้าจะได้นะฮะเวลารถเสียนะครับหรือสตาร์ทไม่ติดหรือลืมกุญแจอยู่ในรถก็จะมีนะฮะทีมงานช่วยเหลือเนี่ยแจ้งไปได้เลยจะมีทีมงานช่วยเหลือไปช่วยเหลือลูกค้านะครับทั่วประเทศไทยเราบริการให้ 1 ปีเต็มนะครับอย่าลืมนะครับฝากกด Subscribe ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็สนใจคันนี้นะติดต่อเบอร์โทรปั๊บได้เลยนะครับจะขึ้นอยู่ข้างบนนี้นะฮะและเดี๋ยวเจอกันใหม่นะครับในคลิปถัดไปนะจะมาดูรถรุ่นอะไรนะกระบะรถเก๋งรถตู้รถอะไรรอติดตามได้เลยนะครับแล้วมาเจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะวันนี้ปั๊บต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับไปก่อนครับสวัสดีครับ